ได้ฤกษ์ประเดิมเวทีใหญ่เป็นที่เรียบร้อยสำหรับแรมโบ้เล็ก ฉ.อจลบุญ นักชกดาวรุ่งฟอร์มแรงที่เพิ่งคว้าสัญญานักกีฬา ONE ไปแบบสดๆร้อนๆ โดยมีคิวเผชิญหน้ากับเอซาเทนพาว นักชกจอมบู๊ขาลุย เจ้าของฉายานินจาอเมริกา ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทสมทบความมันศึก ONE Fight Night สิบสี่ ที่ถ่ายทอดสดจากสิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมในช่วงเวลา prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับแรมโบ้เล็กเปิดตัวครั้งแรกได้อย่างสวยหรูด้วยการโชว์หมัดขวาอันทรงพลังปิดบัญชีธีรเดชชห้าพยัคฆ์ก่อนจะตอกย้ำพลังหมัดขวาอีกครั้งด้วยการทุบจางเฉินหลงจบเฮในยกที่สองด้วยฟอร์มอันเฉียบขาดทำให้ดาวรุ่งหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี ชนะใจบอสใหญ่ชาตรีสิทธิยอดธงจนมอบสัญญานักกีฬาภายใต้สังกัด ONE มูลค่า สามจุดห้า ล้านบาทแบบสุดเซอร์ไพรส์โดยเป็นนักกีฬาคนแรกจากศึก ONE ลุมพินีที่ได้สัญญาฉบับนี้ไปครอบครองแต่ทว่าไฟล่าสุดแรมโบ้ต้องเผชิญหน้ากับฟาริยาอามินิปัวจากอิหร่านแม้จะสู้กันอย่างถึงพริกถึงขิงแต่สุดท้ายกลายเป็นดาวรุ่งไทยที่ตกเป็นฝ่ายปราชัยด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์อย่างไรก็ตามฟอร์มการชกที่บุกตะลุยแหลกมาพร้อมกำปั้นอันทรงพลังทำให้หนุ่มไฟแรงจากชัยภูมิรายนี้ได้โอกาสยกระดับตัวเองขึ้นมาวาดลวดลายบนเวทีระดับโลกเป็นครั้งแรกในชีวิตขณะที่เอซาเทนพาวจอมบูวัย สามสิบสาม ปีจากสหรัฐอเมริกาได้รับโอกาสเซ็นสัญญาเข้ามาเป็นนักกีฬาสังกัด ONE เมื่อปีที่แล้วแม้จะพบกับความผิดหวังอย่างน่าเจ็บใจในไฟแรกหลังโดนเมดี้ซาทูไล่น็อกแค่ยกแรกแต่หลังจากนั้นเอซาก็ซุ่มซ้อมและพัฒนาฝีมือจนได้โอกาสกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งโดยครั้งนี้เขาก็ไม่ทำให้แฟนมวยแดนมะกันผิดหวังหลังโชว์พลังหมัดอันเฉียบคมรัวเป็นพายุใส่หานซื่อห่าวจนกรรมการสั่งโบกมือยุติการชกไปในศึก ONE Fight Night เก้า เมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาและตอนนี้เขากำลังมองหาชัยชนะต่อเนื่องเป็นไฟที่สองเพื่อกรุยทางสู่ความสำเร็จในเส้นทางมวยไทยการโคจรมาพบกันครั้งนี้ถือเป็นมวยถูกคู่เพราะต่างฝ่ายต่างมีชั้นเชิงที่บู๊สะบั้นหันแหลกพร้อมทั้งพลังหมัดที่สามารถสะกดวิญญาณคู่ชกได้แบบน่าเกรงขามงานนี้รับประกันความมันสำหรับแฟนมวยทั่วโลกที่รอคอยแฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่าน Ticketmaster และติดตามข่าวสารความคืบหน้าของศึกนี้ได้ทางโซเชียลของ ONE ทุกช่องทาง